วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชูกิจ ลิมปิจำนง ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นประธานในการลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ดำเนินงานพัฒนาเครือข่ายวิชาการ โครงการส่งเสริมการผลิตครูที่มีความสามารถพิเศษ ทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ กับศูนย์เครือข่ายวิชาการครูสควค สี่ภูมิภาค ณ ห้องประชุมนิดาสะเพียรชัย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อขยายการบริการทางวิชาการไปสู่ภูมิภาคต่างๆ กรรมการเครือข่ายวิชาการครูสควค ภาคใต้ ประกอบด้วย นายวิสุทธิ์คงกัน ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนควนเนียงวิทยา จังหวัดสงขลา สควค รุ่น หก วิชาเอก คณิตศาสตร์ ตำแหน่ง ประธาน นายเกษมคงช่วย ครูชำนาญการ โรงเรียนโสตศึกษา จังหวัดนครศรีธรรมราช สควค รุ่น ห้า วิชาเอกคณิตศาสตร์ ตำแหน่ง รองประธานคนที่หนึ่ง นายจตุพรพินแก้ว ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบางปรุ จังหวัดระนอง สควค รุ่น หก วิชาเอกเคมี ตำแหน่งรองประธานคนที่สอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กิติพล นวลทอง รองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษ และสหกิจศึกษา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ สควค รุ่น ห้า วิชาเอก คณิตศาสตร์ ตำแหน่ง กรรมการ ดอกเตอร์เจนจิราทิพยาน ครูชำนาญการ โรงเรียนสุราษฎร์ธานี สอง จังหวัดสุราษฎร์ธานี สควค รุ่น หก วิชาเอก คณิตศาสตร์ ตำแหน่ง กรรมการ นายไพศาลปลอดเทพ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านไสใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช สควค รุ่น เจ็ด วิชาเอก คณิตศาสตร์ ตำแหน่ง กรรมการ นางสุพรรณวดีประสงค์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาสอง จังหวัดสุราษฎร์ธานี สควค รุ่น เก้า วิชาเอกเคมี ตำแหน่ง กรรมการ นายอธิศักดิ์แกสมาน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนละงูพิทยาคม จังหวัดสตูล สวครุ่นหก วิชาเอกเคมี ตำแหน่งเหรัญญิก ว่าที่ร้อยโทพลากรประสงค์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี สวครุ่นสิบ วิชาเอกคอมพิวเตอร์ ตำแหน่งประชาสัมพันธ์ นาย Nattapol Sakdirat ครูชำนาญการ โรงเรียนวรนารีเฉลิม จังหวัดสงขลา สวครุ่นสิบเอ็ด วิชาเอกคณิตศาสตร์ ตำแหน่งปฏิคม นางจรัสลักษณ์คงกัน ครูชำนาญการ โรงเรียนควรเนียงวิทยา จังหวัดสงขลา สวครุ่นหก วิชาเอกเคมี ตำแหน่งเลขานุการ นางสาววรรณีเริงศักดิ์ ครูชำนาญการ โรงเรียนสะอาดพเดิมวิทยา จังหวัดชุมพร สควครุ่นเจ็ด วิชาเอกคณิตศาสตร์ ตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการ และที่ปรึกษาคณะกรรมการเครือข่าย นายโชคชัยชัยธรรมโชติ ผู้อำนวยการโรงเรียนควรเนียงวิทยา จังหวัดสงขลา ตลอดระยะเวลาที่ศูนย์เครือข่ายวิชาการครูสควคภาคใต้ได้จัดตั้งขึ้น ทางศูนย์ได้รับการสนับสนุนงบประมาณและวิทยากร รวมทั้งสื่อต่างๆทางวิชาการ จากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และได้รับความกรุณาจากผู้อำนวยการโรงเรียนควรเนียงวิทยาเป็นที่ปรึกษาในการจัดกิจกรรมต่างๆเสมอมา โดยกิจกรรมที่ทางศูนย์จัดขึ้นประกอบด้วย กิจกรรมด้านการสร้างเครือข่ายทางวิชาการ และด้านบริการทางวิชาการให้กับครูภายในภูมิภาค จากการดำเนินการพบว่าการจัดกิจกรรมแต่ละครั้ง คุณครูให้การต้อนรับโดยสมัครเข้าร่วมจนเต็มจำนวน และบรรลุตามเป้าหมายของการจัดกิจกรรมทุกครั้ง ส่งผลสำเร็จให้เกิดเครือข่ายครูสควคระดับจังหวัดขึ้นทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ไว้คอยขับเคลื่อนและพัฒนาทางวิชาการระดับพื้นที่ต่อไป สอดคล้องกับเป้าหมายที่ทางสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตั้งไว้ คือเพื่อขยายการบริการทางวิชาการไปสู่ภูมิภาคต่างๆ และตรงกับสโลแกนของเครือข่าย คือ สควคภาคใต้ มุ่งมั่นพัฒนา นำพาวิชาการ ขับเคลื่อนงานด้วยเครือข่ายที่เข้มแข็ง ช่องทางในการติดต่อของศูนย์เครือข่ายวิชาการครูสควคภาคใต้ประกอบด้วย หนึ่ง เว็บไซต์เครือข่ายวิชาการครูสควคภาคใต้ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอส เอ็ม ที ขีด เซาเทิร์น ดอท โอ อาร์ จี สอง ไลน์เครือข่ายครูสควคภาคใต้ และ สาม ติดต่อโดยตรงที่ศูนย์เครือข่าย ณ โรงเรียนควนเนียงวิทยาอำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา